สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่พี่สมาชิกวันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางนะคะหวยลาวพัฒนาในงวดของวันที่ห้านะคะ เดือน พฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้นะคะก็มาแบ่งปันสูตรหนึ่งเม็ดเดียวสูตรนี้เน้นรูดวิ่งนะคะพี่ๆก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ก็ไม่สะดวกนะคะพี่ๆอาจจะมีเสียงแทรกนะคะ ก็ขออภัยพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะ ก่อนไปรับชมน้องแอดก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่มาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆไลค์ด้วยนะคะ ของงวดที่แล้วนะคะ มาแค่ชุดวินนะคะ พี่ๆต้องขออภัยด้วยนะคะ สายรูดสายเจาะของเราไม่มานะคะ ก็ย้ำเช่นเคยนะคะ ว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ปะปนกันไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่ๆก็วันนี้นะคะก็ตรงกับวันที่ห้านะคะ ก็เป็น วันลอยกระทงนะคะพี่ๆวันนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ ไปลอยกระทงก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะพี่ๆแล้วก็เสี่ยงโชคนะคะ เสี่ยงชัยก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญเนาะวันลอยกระทงนะคะพี่ๆวันนี้นะคะเด่นไปที่สี่ วันนี้เด่นที่สี่นะคะพี่ๆวันนี้เด่นไปที่สี่แล้วก็ เก้านะคะพี่ๆส่วนตัววิ่งตัวรูดวันนี้เน้นสี่นะคะพี่ๆเน้นสี่ ท่านใดชอบนะคะค่อยตามเนาะ เดี๋ยวตัวเน้นน้องแอดจะเน้นให้นะคะ ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆถ้ามีเสียงแทรกเนาะวันนี้ก็ขอให้มาในตัวที่น้องแอดจับให้ก็แล้วกันนะคะ ชอบแล้วค่อยตามนะคะพี่ๆน้องแอดก็ไม่รู้เนาะว่าจะมาในตัวไหนนะคะ ก็อยากให้แนวทางเข้านะคะ ในตารางนะคะก็จะมีสี่มีแปดมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งแล้วก็มี มีสามนะคะพี่ๆเด่นนะคะพี่ๆเด่นในวันนี้ ตัวเด่นเด่นที่สี่กับเก้านะคะ ชุดเน้นแอดเน้นไปที่สี่เก้า สี่เก้านะคะ สี่เก้า สี่เจ็ด สี่สองนะคะ แล้วก็ สี่ สี่ศูนย์นะคะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็สี่แปดนะคะ ท่านใดชอบนะคะ ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านที่มาติดตามแนวทางวันนี้นะคะ โชคดีเฮงๆปังๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็ตรงกับวันพระด้วยนะคะ ก็อย่าลืมเจ็ดกับแปดแล้วก็เก้านะคะ พี่ๆก็ไม่แน่เนาะก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะ คลิปนี้โชคดีร่ำรวยทุกท่าน สวัสดีค่ะ